สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ มาติดตามชมผลการแข่งขันฟุตบอลลาลีกาสเปน ฤดูกาล 2024-2025 ในสัปดาห์ที่ 9 นะคะ คืนวันศุกร์ที่ 4 ตุลาคม 2567 เลกาเนสเสมอกับบาเลนเซีย 0-0 คืนวันเสาร์ที่ 5 ตุลาคม 2567 เอสปันยอนเฉือนชนะมายอร์กา 2-1 เคตาเฟ่เสมอกับโอซาซูน่า 1-1 เรอัลบายาโดลิดค่ะเปิดบ้านแพ้ราโยบาเยกาโน 1-2 ลาสพาลมาสแพ้เซลตาบิโก้ 0-1 เรอัลมาดริดชนะเบียเรอัล 2-0 ขณะที่คืนวันอาทิตย์ที่ 6 ตุลาคม 2567 จิโรนาชนะแอตเลติกบิลเบา 2-1 อาลาเบสแพ้บาร์เซโลนา 0-3 เซบียาชนะเบติส 1-0 และเรอัลโซเซดาดเสมอกับแอตเลติโกมาดริด 1-1 สถานการณ์ตารางคะแนนลาลีกาสเปนฤดูกาล 2024-2025 หลังจบเกมในสัปดาห์ที่ 9 นะคะ บาร์เซโลนายังคงนำเป็นอันดับที่ 1 แล้วค่ะ ลงแข่งไป 9 นัดชนะ 8 และแพ้ 1 มี 24 แต้มนะคะเรอัลมาดริดอันดับที่ 2 9 นัดชนะ 6 เสมอ 3 มี 21 แต้มค่ะแอตเลติโกมาดริดอันดับที่ 3 ลงแข่งขัน 9 นัดนะคะ ชนะ 4 และเสมอ 5 มี 17 แต้ม ซึ่งเท่ากันกับอันดับที่ 4 คือบียาเรอัลค่ะ แต่ผลต่างประตูได้เสียแอตเลติโกดีกว่านะคะ ส่วนโอซาซูน่าอันดับที่ 5 9 นัด มี 15 แต้ม อันดับ 6 แอตเลติกบิลเบามี 14 แต้ม มายอร์กาอันดับ 7 นะคะ มี 14 แต้ม ราโยบาเยกาโนอยู่ในอันดับที่ 8 ค่ะ มี 13 แต้มเท่ากันกับอันดับที่ 9 คือเซลตาบิโก ขณะที่เรอัลเบติสอันดับที่ 10 มี 12 แต้มนะคะ ซึ่งเท่ากันกับอันดับที่ 11 คือจิโรนาและอันดับที่ 12 คือเซบียาขณะที่อาลาเบสอันดับที่ 13 มี 10 แต้มเท่ากันกับเอสปันยอนอันดับที่ 14 เรอัลโซเซดาดอยู่ในอันดับที่ 15 มี 9 แต้มค่ะ ขณะที่อันดับที่ 16 คือเกตาเฟ่และอันดับ 17 คือเลกาเนสมี 8 แต้มเท่ากันนะคะ บาเลนเซียอันดับที่ 18 มี 6 แต้ม เรอัลบายาโดลิดอันดับที่ 19 มี 5 แต้มค่ะ และลาสพาลมาสอันดับที่ 20 นะคะ มี 3 แต้ม ไปดูตำแหน่งดาวซัลโวลาลีกาสเปนฤดูกาล 2024-2025 หลังจบสัปดาห์ที่ 9 ค่ะ โรเบิร์ต เลวันดอฟสกี้จากบาร์เซโลนายิงไป 10 ประตูนะคะ ตามมาด้วยอโยเซ เปเรสจากบียาเรอัลยิงไป 6 ประตู ราฟินยาจากบาร์เซโลนายิง 5 ประตู เท่ากันกับคิลิยัน เอ็มบัปเป้จากเรอัลมาดริดและโจวานนี่ โลเซลโซจากเรอัลเบติสค่ะ หลังแข่งขันสัปดาห์ที่ 9 เสร็จสิ้นไปก็จะเป็นการพักเบรกให้กับทีมชาติในช่วงฟีฟ่าเดย์นะคะ โดยลาลีกาสเปนฤดูกาล 2024-2025 สัปดาห์ที่ 10 จะกลับมาลงแข่งขันกันในวันศุกร์ที่ 18 ตุลาคม 2567 1 คู่ค่ะ อาลาเบสพบกับเรอัลบายาโดลิดในเวลา 2 นาฬิกา ในคืนวันเสาร์ที่ 19 ตุลาคม 2567 แข่งขันกัน 4 คู่นะคะแอตเลติกบิลเบาพบกับเอสปันยอนในเวลา 19 นาฬิกา โอซาซูน่าพบกับเบติสในเวลา 21:15 นาที จิโรนาเปิดบ้านพบกับเรอัลโซเซดาดในเวลา 23:30 นาทีเซลตาบิโกพบกับเรอัลมาดริดในเวลา 2 นาฬิกา คืนวันอาทิตย์ที่ 20 ตุลาคม 2567 มายอร์กาพบกับราโยบาเยกาโนในเวลา 19 นาฬิกาแอตเลติโกมาดริดเปิดบ้านพบเลกาเนสในเวลา 21:15 นาทีจากนั้นค่ะบียาร์เรอัลจะลงสนามพบกับเคตาเฟ่ในเวลา 23:30 นาทีและบาร์เซโลนาพบกับเซบียาในเวลา 2 นาฬิกา คืนวันจันทร์ที่ 21 ตุลาคม 2567 บาเลนเซียพบกับลาสพามาสในเวลา 2 นาฬิกาค่ะ ทางนี้คุณผู้ชมสามารถจะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขันผลการแข่งขันตารางคะแนนรวมทั้งอันดับดาวซัลโวได้ครบทุกลีกเลยนะคะผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ